ครับ หลังจากที่เราได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับการจะเลือกทุเรียนว่าต้องเลือกยังไงแล้วเนี่ย ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการผ่าเปลือกทุเรียนออกแล้ว
ครับ
เดี๋ยวพี่ช่วยอธิบายแล้วก็ชี้ให้กับผู้ชมได้เห็นว่าลักษณะของฐานหนามที่หนาเปลือกก็จะหนา
ครับ
ฐานหนามที่ บางหรือเล็กเนี่ยเปลือกก็จะบางยังไงเดี๋ยวพี่ทำให้ดูหน่อยครับ
ครับ อันนี้ก็เมื่อกี้ก็ได้ผ่าดูแล้วครับนะตอนนี้เราก็เปิดดูเนื้อนะดูเปลือกว่าจริงหรือไม่ว่า
ครับ เปิดดูเลย จริงไหมครับ
ไอ้นมหนามนี่ใหญ่เปลือกหนาจริงหรือไม่ครับตอนนี้เปิดเอาให้นายคนเปิด
อันนี้ผมเปิดนะ
นายอำเภอคนเปิด
อันนี้เราถือว่านมหนามหนานะ
นมหนามหนา
แล้วดูเปลือกนะว่าจะหนาไหมนะครับ
ดูเปลือกครับ
โอ้ยโอ้ย เอิบ เป็นไงครับ
โอ้โห
โอ้โหเปลือกนี่เป็นนิ้วเลยนี่ใช่ไหมฮะ
เบ้งเลย ใช่ครับครับแต่ทุเรียนนี่สุกปกตินะ
สุกแล้วนะครับแต่ว่าเปลือกหนามากเพราะนั้นเราก็เลยได้ปริมาณเนื้อน้อยลงเพราะว่ามีปริมาณของเปลือกหนาก็คือฐาน
สุกแล้วครับ เปลือกหนา ใช่ครับ ใช่
จะหนาเห็นไหมครับฐานนมหรือฐานหนามนี่หนาต่อไปครับ
ฐานนมฐานนมครับ ใช่ถึง แม้จะเป็นลูกใหญ่นะนายถ้าฐานนมเนี่ยเล็กบางนะ
แล้วลูก ก็เล็กก็จะเล็กได้เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูใช่ไหม
เปลือกบางใช่เปลือกบางนะไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่เอา
ใช่ ที่ดูลูกต่อไปนะครับ
เมื่อกี้
อันนี้ฐานนมเล็กลงกว่าเดิมกว่าลูกนี้นะดูเปลือกจะหนามากไหม
ก็ เล็กกว่าเดิมใช่ครับ ครับ
ก็ยังหนาอยู่แต่ว่าก็หนาไม่มาก
ยังหนาครับ ครับก็รองลงมานะครับ
ลองลงมาจากลูกที่แรกนะ
แผ่นนี้ ครับครับ
ก็มีความหนาพอสมควรนะ
ครับ
อันนี้คือฐานนมเนี่ยเห็นไหมหนาเห็นไหมฐานหนานะ
ครับ ใช่ ฐานนมใหญ่ครับ
อ้าว ลูกต่อไปนะครับอันนี้ก็ลูกใหญ่นะแต่ว่าฐานนมเริ่มเล็กลงแล้วนะฮะเห็นไหม
ครับ ลูกใหญ่ เริ่มเล็กแล้ว เริ่มเล็กครับ
นะเปิดดูนะครับอึ๊บโอ้เห็นไหม
ดูครับ นะครับ
บางลงแล้ว
เริ่มบางครับนะครับเริ่มบางลงนะครับครับ
เริ่มบางลงแล้วนะครับถึงแม้จะเป็นลูกใหญ่นะ
ครับนี่ก็เป็นลูก 5 กิโลนะครับ
ต่อไป ลูกนี้ก็ใหญ่นะถือว่าใหญ่แต่ว่าฐานนมเล็กมากเลย
ลูกนี้ใหญ่แต่ ฐานนมเล็กฐานนมเล็ก
โอ้เปลือกบางเลยนะครับนี่ถือว่าเปลือกบาง
บางครับ ดูตรงนี้เลยดูตรงนี้
นะครับ นี่เห็นไหม
ครับ
ครับเปลือกบางมากเลย
ครับ
หนาไม่ถึงเซนนะครับเนี่ย
ใช่เนี่ย
นะครับให้สังเกตที่ฐานนมอันนี้จะเล็กนะครับเห็นไหมครับดูฐานนมเล็กนะ
ครับ ฐานนม เล็กครับ นี่ครับ
ลูกต่อไปนี่ลูกเล็ก
ลูกเล็ก
นะครับแล้วก็ฐานนมเล็กด้วย
นมเล็กด้วย
นะครับนี่ฐานนมหรือ ฐานหนามแหมเรียกน่าเกลียด
นมหนามนมหนามนมหนามหรือว่าฐานหนามท่านดูครับ
นมหนาม นะครับเห็นบางเฉียบเลยไหมครับนี่ฮะบางเฉียบเลย
ครับ นี่ครับ บางครับเนี่ย
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้องความต้องการของเราแล้วเอาเปลือกบางๆเนื้อเยอะๆลูกนี้มานี่ลูกเล็กนะ
ครับ ครับ เล็กอีกครับ
แค่เปลือกนิดเดียวนะครับฐานเปลือกนิดเดียว
ครับ ครับ
โอ้โหบางมากเลยบางเฉียบเลยเห็นไหมครับเนี่ยดู
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเลือกทุเรียนให้เลือกแบบนี้นะครับหลีกเลี่ยงการเลือกแบบนี้เอามาเปรียบเทียบให้ดู
ครับนมหนามเล็ก หลีกเลี่ยงใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นไหมครับ
ครับ
อันนี้จะใหญ่
ครับ
แล้วดูเปลือกที่ครับเป็นนิ้วเลย เห็นไหมครับเป็นนิ้วเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเลือกแบบนี้นะครับเลือกแบบนี้ให้เล็กๆอย่างนี้ครับ
อย่างน้อยก็แบบนี้นะครับครับการที่จะซื้อทุเรียนรับประทานนะครับให้เลือกนมหนามหรือว่าฐานหนามให้เล็กให้นะครับ
ครับ เล็ก ครับ
นี่ขนาดนี้ลูกใหญ่นะครับลูก4-5 กิโลครับเปลือกยังหนานะครับนะขนาดนี้ครับไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กหรือลูกใหญ่ขนาดนี้ลูกนี้ก็ประมาณ6
ครับ
กิโลนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้านมหนามเล็กแบบนี้ฐานหนามเล็กแบบนี้ครับมันก็เปลือกบางนะครับ
ฐาน ก็จะเล็กอย่างนี้ ครับ
อันนี้คือ
เป็นเทคนิคนะ
การเป็นเทคนิคการดู
เพ ราะฉะนั้นเราจำไว้แล้วก็ไปเลือกให้ตรงกับความต้องการของเราบางคนก็อยากได้เปลือกเอาไปทานเป็นซุปนะก็เลือกแบบนี้นะครับเอาเปลือกไปทำเป็นซุป
ครับ เอาไปแกง
ไปแกงได้
ครับเปลือกหนาครับนี่คือการลักษณะคือการดู
ไปแกงได้ เอ๊ะมันเกิดจากอะไรครับทำไมไอ้ทุเรียนหนามมันถึงไอ้
ทุเรียน
เปลือกหนาเพราะอะไรครับ
เปลือกหนาไม่เปลือกหนาครับบางท่านที่อย่างที่เมื่อกี้นายพูดนะครับว่า
มันเกิดจากอะไร เขาบอกทุเรียนปีแรกเปลือกจะหนาจริงไหม
ต้นปีแรกหรือ5 ปีเปลือกหนาอันนี้ไม่จริงครับนาย
อืม
ไว้ให้ลูกดกนะบำรุงรักษาให้ดีเปลือกบางนะครับอย่างของผมที่ผมเคยลงใน
ครับ ครับ
YouTube ไปแล้วครับต้น5
ครับ
ปีเป็น40 กว่าลูก
เปลือกหนาเลย
เปลือก บาง
อ๋อบางใช่ไหม
เปลือกบางใช่ครับแต่ว่าต้น5 ปีถ้าเป็นทัก4 ลูก5 ลูกมันก็หนา
อ๋อก็คือมีอาหารเต็มที่
มีอาหารเต็มที่แม้
เกี่ยวกับปุ๋ยไหมเกี่ยวกับปุ๋ยไหม
มันก็มีส่วนด้วยครับเพราะไนโตรเจนสูงแม้แต่ต้นใหญ่นะครับต้นอายุ
ครับ
20-30 ปีเนี่ยถ้าเป็น
ก็หนาได้
ไม่กี่ลูกนะครับก็หนาแบบนี้ได้นะครับนะอยู่ที่
ก็หนาอ๋อเพราะมันอุดมสมบูรณ์มาก
ใช่อุดมสมบูรณ์เพราะว่า
ครับ
ในลำต้นนี่อาหารเยอะพออาหารเยอะทำให้เปลือกหนานะครับเปลือกหนา
แต่เราสังเกตได้ดูที่หนามใช่ไหมฮะ
ดูที่หนามครับนะนมหนาม
อย่าให้หนาเอาให้แหลมๆบางๆเล็กๆบางๆเล็กๆอย่างนี้โอเค
อย่าให้หนาอย่า ให้บางให้เล็กที่สุดครับแบบนี้ครับเนื้อจะสวยนะครับเนื้อ
ครับ
เปลือกก็เปลือกบางนะครับ
เปลือกบางด้วย ครับ
นี่ครับนี่
โอ้เป็นเทคนิคที่ดีมากเลยนะครับ
เป็นเทคนิคครับบางท่านที่ถามกันมาหลายท่านครับท่านดู
ครับครับเป็นเทคนิคอันนี้บางมากเลยนะ
หนามนะครับเนี่ย
เปลือก
นมหนามครับฐานหนามหรือว่านมหนาม
ดูที่หนามนะครับต้องฐานหนามหรือนมหนามในเล็กๆเห็นไหมครับต้องอย่างนี้
ครับ เอียงเล็กๆนมหนามใช่ อันนี้ ใหญ่นะครับนายใหญ่
นี่เริ่มใหญ่อันนี้ยิ่งใหญ่เบ้งเลยเห็นไหมครับเห็นไหมหนามากเลย
ยิ่งใหญ่เด้งครับเนี่ยครับ แล้วก็ตามลำดับนะครับ
ครับ นี่เหมือนเขาเรียกอะไรที่ว่าเขากระเบนนะคดกระเบนเลยนะเนี่ยเหมือนเลยนะครับที่ทำหัวแหวนอ่ะ
ก็เดินใช่ครับ ครับ นี่คือการดูแลการดูแล ของทุเรียนนะครับที่ท่านจะซื้อนะครับนะที่ท่านจะซื้อไปบริโภครับประทานนะครับต้องเลือกที่นมหนามเล็กนะครับนะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอนักรบนาถลังนะครับนายอำเภอเมืองชุมพร
ครับ ขอบคุณมากเลย ครับ ครับ
ที่ท่านสงสัยนะครับท่านสงสัยว่าดูอย่างไรนะครับเพราะหลายท่านอาจจะซื้อเห็นลูกใหญ่ก็ซื้อนะจริงๆแล้วก็
ครับ เลือกแบบนี้ดีกว่านะครับ
เลือกลูกเล็กดีกว่า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนายครับสวัสดีครับ